ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง มื้อนี้มีความฝันพี่น้อง FC ทุกท่านโดนอะไรได้พี่น้อง FC ทุกท่าน แต่ โดนละพี่น้องงวดที่แล้วฝันอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ลงช่อง <coughs> ว่าหลายภาษาว่า <coughs> โอ้ยบัดนี้เป็นกี่คือบ่มาเว้า กะ เลยอยากบอกสู่ฟังซื่อพี่น้องแต่ว่าอย่าว่ากันได้พี่น้องผมฝันอีหลี งวดที่ผ่านมาก็เลยให้ได้แม่บ้าน เอาไปลงแนวทาง งวดที่ผ่านมาฝันว่าได้จูงช้างนี่เด้อพี่น้อง จูงช้างตัวหนึ่ง แต่ว่าตีความฝันบ่ได้ตีเป็นแนวนั้น ในความฝันน่ะ ก็เลยตีเป็น19อยู่แต่ว่ากับ50งวดที่ผ่านมาตีเป็นแนวทาง แต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง FC ทุกท่านท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เย็นนี้ พี่น้องสิไปเสี่ยงโชคเบิ่งก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าฝันลักษณะนี้พี่น้อง FC ทุกท่านก็คือฝัน ว่า เมื่อแรก ฝันเห็น พญานาคไม่เคยเห็นปูในลักษณะนี้ส่วนหลายเพิ่นจะมาเป็นงูใหญ่เด้อพี่น้อง ส่วนหลายปูเพิ่นจะมาเป็นงูใหญ่เป็นงูดำแต่ว่าเมื่อขึ้นก่อน นั่นเพิ่นมา เป็นพญานาค พี่น้องเห็นเสาโทร เสาสัญญาณโทรศัพท์ สูงส่ำนั่นแหละครับพี่น้อง FC มาบ่แม่นต้นน้อยๆมาเกี่ยวกันมาพี่น้อง FC ทุกท่านเกี่ยวพัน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 กันมา แต่ว่า บัดนี้ ข้อสั้นเธอเลยพี่น้องข้อเพิ่นน่ะสั้นเธอเลย ข้อสั้นเธอเลยยกหัวขึ้น เป็นสองหัวแต่ว่าหนึ่งตัว ความฝันที่สอง บัดนี้ เพิ่นอ้าปากนั่นนี่พี่น้อง ปากนะสองปากนะสองหัวนะ ไม่เห็นกูบ่ไม่เห็นกูบ่ เห็นปูเห็นก็เลยว่าสินะยกหัวเพิ่นยกหัวขึ้นไปสองเสียนพี่น้อง เพิ่นถามในปากนะบอกปากนะงาบงาบงาบแต่ว่าหันเป็นเสียงมึงเห็นกูบ่มึงเห็นกูบ่จังซี่นะพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นว่าสินะสองหัวพี่น้องยกขึ้นมาเป็นสองหัว ฝันที่สองเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝันว่าสิพี่น้อง ฝันว่า มันเป็นหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย เป็นหมู่บ้านหนึ่ง บ้านนั้นอยู่ในป่า ในความฝันนะว่าสิไปงานตลาดปลาเด้อพี่น้องในความฝัน ในความฝันจะไปงานตลาดปลาแต่ว่า ในย่างเข้าไปเนี่ยมันเป็นปลาอีหลีในฝันนะ มีแต่คนใบ้พี่น้อง ในบ้านในหมู่บ้านมันนั่นน่ะมีแต่คนใบ้ บัดนี้ <coughs> โทษหลายๆพี่น้อง เขาเจ้าอ้าปากให้เบิ่ง เขาเจ้าเว้าบ่ได้เขาเจ้าวางสินะเขาเจ้าเว้าบ่ได้เขาเจ้าอ้าปากให้เบิ่งว่า ลิ้นไก่เขาเจ้าเนี่ยซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละพี่น้องลิ้นไก่เขาเจ้าซ้ำนิ้วก้อย ในความฝันเด้ แล้วดึงมือไป ต่างคนต่างดึงมือหุ่มเอาง่ายๆว่าแย่งกันนะพี่น้อง แย่งกันบ่แม่นว่าแย่งไปซื้อของได้พี่น้อง ดึงมือเข้าไป เขียนเลขใส่ฝ่ามือพี่น้อง เขียนเลขใส่ฝ่ามือเลย เลขในฝ่ามือเป็นตัวไหนแอด เลขความฝันของปู่ ฝันแรก แอดเองไปตีเป็น72หรือไม่ก็275หรือ572วันนี้ฝันที่สองตีเป็นจะไหนแอด ฝันที่สองเขาเขียนใส่ฝ่ามือสิล่ะพี่น้องเขียนใส่ฝ่ามือ227พี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้เสียเอาไปเสี่ยงโชค ตำลาว มื้อแลง ก็แล้วแต่พี่น้องสิไปพิจารณาครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องสิไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16ธันวาคม2566ผู้ใดว่านี่ซื้อเลขบ่ติด7อาจจะประมาณได้พี่น้อง เพราะว่าแนวทางมันมาลักษณะนั้นนี่ ในฝัน คนใบ้แย่งมือไป แย่งกันได้พี่น้องสองเขาเจ้าหุ่มนะหุ่มบ่แม่นว่าหุ่มไปซื้อของเลย หุ่มไปเอามือเข้าเนี่ยไป เพราะไงน่ะเราบอกบ่ได้แล้วเราเอาอัน ไม้ หยิบไม้ขึ้นมาเขียนใส่มือน่ะ227แล้วก็ฝันแรกก็คือ เห็นปู่พญานาค หนึ่งตน จะว่าสองหัวมันอาจจะมาทางเดียวกันพี่น้องอาจจะเป็น72หรือว่าพี่น้องเป็น272พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา แอดโดนๆสิฝันเท่านึงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝันมันนี่หลายงวดอยู่เด้เข้าหลายงวดอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่กล้าบอก ย้อนหยังที่แอดเพราะว่า ย่านพลาด ให้คนที่ เขานั่นปล่อยไปสักก่อน ให้เจ้าของมั่นใจว่าแนวทางเจ้าของเขาว่าจาก2 งวด 3 งวดแล้วจังปล่อย จังสี่พี่น้อง FC ทุกท่านมาลุ้นกันพี่น้องว่า ปล่อยงวดนี้สิเป็นจังได2 งวดที่ผ่านมาบ่ได้ปล่อยแนวทางครับ บ่ได้ลงช่อง แต่ว่ากะ ขั้นบอกไปแล้วมันสิว่าคุยพี่น้องเข้า ปัจจุบันมาคุยกันหลังใช่ไหมย่ามตะกี้บ่ลง แม่นครับตะกี้บ่ลง แต่ว่างวดนี้ฝันคักฝันย่ำก็เลยเป็นแนวทางฝากต่อพี่น้อง FC หาโชคหาหมานงวดวันที่16ธันวา กะส่ง คล้ายๆว่าส่งพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่า หามีโชคมีหมานกับแอดได้พี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเป็นแนวทาง ระวังได้พี่น้อง ระวัง เป็นเลขหาม เลขหาบ272จังสิก็เป็นได้ได้พี่น้องก็ไปตัดเหรียญเอาแล้วจะพี่น้องสิไปพิจารณา727จังสิก็ได้หรือ272หรือ722นี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง FC แต่ว่าในมือมันเขียนให้น่ะ มันแดงจริงคือบ่ได้แต่ว่าไม่เด้พี่น้องไม่ถ้าเจ้าเขียนให้เด้ ไม่น่ะเป็นไม่แต่ว่าเขียนมือเขาเนี่ยแดงจริงคือเหมือนได้พี่น้อง227ให้โชคให้หมานครับพี่น้อง FC ทุกท่านห้าฝากไว้เป็นแนวทาง หาลำหารวย หา บุญสัมพันธ์กัน เพราะว่าโดนแล้วแอดบ่ได้ลงช่องบ่ได้ฝัน ฝันว่าสุดท้ายรู้สึกจะเป็น งวดมันออก19ฝันตอนนั้นมันเป็น16แต่ว่าก็บ่ได้ ไปตีกลับหัวเป็น19แล้วมันออก19งวดก่อนๆว่าสัญจรสระบุรีนั่นแหละฝันอยู่ งวดละกระโดดแล้วพี่น้องก็ได้ฝันงวดนี้ก็เลยมาฝากเป็นตอนเป็นแนวทางหามิโชคมิหมันแต่ว่าสำหรับท่านใดมื้อนี้เบิ่งคลิปท่านพี่น้องสิไปเสี่ยงโชคเป็นค่ากับข้าว อาหารต่างประเทศหรือตำลาวก็แล้วแต่พี่น้องสิไปพิจารณาเบิ่ง บ่แน่เด้อพี่น้องหามิโชคมิหมานในค่ากับข้าว วันนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นรูปแบบแนวทางของแอดเอง อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 227เขาเขียนใส่มือพี่น้อง FC ทุกท่าน เลข72มาได้ใส่แอดเลข72กับพญานาคแหละครับเห็นฝันเห็นพญานาค2เสียน พี่น้องกับ74นี่เป็นตัวกัน ส่วนตัวนี้กับ3ตัวแขนพี่น้องกับไปตัดเหรียญเอาเด้อพี่น้องเด้อหาโชคหาหมานฝากไว้เป็นแนวทางเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แอดเองเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง แอดเองเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักนำแอดก็จังเอานำแอดพี่น้องบ่มักก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้องหาโชคหาหมานเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานนำแน่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยครับพี่น้อง ปีใหม่ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ พุ้นล่ะใกล้ๆปีใหม่จะสิอวยพรให้พี่น้องเอฟซี จะว่าวันนี้ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีงามครับ